สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์จินดาในผ่องศรี และ อาจารย์นันทวรรณจันเพชรนะคะ สังกัดสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา วันนี้จะได้มานำเสนอสาธิตวิธีการทำดอกไม้จันทร์นะคะ ซึ่งช่วงนี้เราอยู่ในช่วงไว้ทุกข์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหรือในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา วันนี้เราจะมาทำดอกสโหน และก็ดอกดารารัตน์นะคะ เป็นดอกไม้จันทร์นะคะ เพื่อที่จะถวายให้กับพ่อหลวงของเรา นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีกระดาษ กระดาษย่นนะคะ สีขาว สีเหลืองนะคะ เป็นสีเหลืองอ่อน แล้วก็กระดาษอัด นะคะ กระดาษอัดจะทำดอกดารารัตน์นะคะ กระดาษย่นใช้สำหรับทำดอกสโหนนะคะ แล้วก็จะมี ฟอลเทป หรือจะใช้เทปกาวนี้แทนฟอลเทปก็ได้ แต่ว่า ฟอลเทปนั้นจะพันง่ายนะคะ หรือจะเป็นกระดาษกระดาษย่นหน้าเดียว นะคะ หรือกระดาษย่นหน้าเดียวสีขาวสีดำ อันนี้ใช้ได้ทั้งทั้งนั้นนะคะ ให้เป็นโทนสีที่เป็นการไว้ทุกข์ไว้อะไรนะคะ แล้วก็ ได้นะคะ ได้ ได้สำหรับที่ใช้ในการ ทำนะคะ แล้วก็กาวนะคะ กาว นะคะ แล้วก็กรรไกร นะคะ แล้วก็ไม้แหลมนะคะ ไม้จันนะคะ ไม้จัน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่จะใช้ประกอบทำดอกครั้งสุดท้ายก่อนที่จะพันก้าน นะคะ แล้วก็ที่จะขาดไม่ได้ก็คือ แบบตัดที่เป็นกลีบสโหนส่วนดอกดารารัตน์นั้นเราจะใช้วิธีพับแล้วก็ตัดเลยไม่ต้องใช้แบบ ใช้แบบตามลักษณะของกระดาษอัด ที่มีอยู่นะคะ แล้วก็มาดูวิธีการทำ ดอกไม้ชนิดแรกกันเลยนะคะ ทำสโหนนะคะ วิธีการทำนะคะ สโหนนี่ก็จะมีทั้งหมดอยู่สี่แบบนะคะ เราก็จะใช้กระดาษย่นสองหน้าสีขาว นะคะ ตัด เวลาที่เราจะกะ วิธีตัดก็คือวางกระดาษย่นพับแบบให้เป็นสันทบนะคะ เพื่อที่จะได้สะดวกตัดทีเดียว นะคะ แล้วก็ตัดไปตามยาวออกมา ลักษณะนี้นะคะ ตัดไปตามยาวนะคะ แล้วมันก็จะได้ลักษณะนี้ เอาแบบวางนะคะ แล้วก็จับวิธีทบไปทบมา ลักษณะนี้ เพื่อไม่ให้แบบเคลื่อน เราก็จะเอาตัว double clip นี้หนีบเอาไว้ เสร็จแล้วก็จะตัดตามแบบเลย ก็จะได้แบบนี้ออกมา ทีเดียวนะคะ ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่ดอกนะคะ กลีบอื่นๆก็ใช้วิธีเดียวกันวัดแล้วก็ตัดกระดาษออกมาตามยาว เอาคลิปหนีบ แล้วก็เอาคลิปเนี่ยหนีบเอาไว้ เพื่อไม่ให้มันเคลื่อน เพราะเราตัดกระดาษหนาเราต้องหนีบ ไม่งั้น กระดาษจะเคลื่อนได้ อันนี้ให้สังเกตนะคะ มันจะเหมือนหยดน้ำ มันจะมีส่วนหนึ่งที่ ที่ งอนตรงปลายนะคะ ตัดไปตามแบบ ตรงนี้สำคัญนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นความอ่อนช้อยของดอก นะคะ ไล่ไป แล้วก็เลื่อนคลิป ค่ะ นะคะ ตัดออกไป ลักษณะนี้ นะคะ เช็คดูว่าเขาหลุดออกจากกัน นะคะ ก็จะได้ออกมาทีเดียวอย่างนี้ นะคะ เวลาที่เราจะทำเนี่ยเราอาจจะตัดทีเดียว ก็ได้นะคะ แล้วก็ เวลาทำก็ทำทีเดียวเหมือนงานอุตสาหกรรม วิธีทำนะคะ พอเราใช้เศษ กระดาษย่นที่เหลือเราจะไม่ทิ้งนะคะ ทำเป็นก้านข้างในม้วนเล็กๆ ถ้าเขาหนาไปก็ตัดออกได้ให้เขาบาง ก้านเนี่ยก็ไม่ไม่ใหญ่มาก เสร็จแล้วเราหยิบหน้าตาลักษณะแบบตัดอย่างนี้ขึ้นมานะคะ โค้งๆมนๆเป็นสันทบนะคะ แล้วเราก็ป้ายกาวนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะคะ พอเราถือป้ายกาวแล้วเราก็ป้ายตรงมุมนิดนึง ตรงโคนนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะวาง ก้านเข้าไป แล้วก็หุ้ม บีบให้เขาอยู่ แค่นี้ค่ะ หันสันทบของกลีบด้านที่เป็นทบกระดาษ นะคะ ไว้ขวามือพักเอาไว้ก่อน แล้วก็หยิบชิ้นสีเหลืองที่เป็นหยดน้ำให้สังเกตนะคะ ชิ้นที่ต้องมาเป็นคู่ก็คือสีเข้มไป ลักษณะของคล้ายๆหยดน้ำเนี่ยมันจะงอนไปทางเดียวกัน สีเข้มกับเข้มชนกัน หรือสีอ่อนกับอ่อนชนกันนะคะ วิธีการทำนะคะ เราก็พักอันนี้ไว้ แล้วก็หยิบ ชิ้นที่เราใส่ก้านขึ้นมา หันสันทบ กระดาษไปทางขวามือ เราก็ป้ายกาวตรงนี้เล็กน้อย ด้านนี้ เสร็จแล้วเราก็มาป้ายข้างหลัง ป้ายทีเดียว ทำงานทีเดียว แล้วเราก็จะหัน อ่า เอา กลีบ สีเข้มเนี่ยนะคะไว้ข้างในวางให้เสมอ กับ เส้นขอบ กลีบข้างบนแล้วก็จับข้างล่างมันก็จะงอนเข้าลักษณะนี้ นะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็วาง ให้สีเข้มหันเข้า เราจะใช้สีอ่อนที่สุด เพราะว่ามันจะได้เหมือนธรรมชาตินะคะ เสร็จแล้วเราก็หยิบกลีบที่เป็นรูปหัวใจนี้ขึ้นมา แล้วก็ใช้ไม้แหลมหรือกรรไกรก็ได้ค่ะ ดัดปลายกลีบให้เขาโค้งออก นะคะ เสร็จแล้วก็ทาป้ายกาวตรงโคนกลีบนี้เล็กน้อย แล้วก็หุ้มเข้าไปอย่างนี้ นะคะ หุ้มเข้าไปอย่างนี้ วางอย่างนี้นะคะหันสีเหลืองเข้าอย่างนี้ นะคะตรงโคนกลีบ สูงขึ้นมาจากเส้นสีเหลืองประมาณสัก นิดนึงนะคะหนึ่งเซนครึ่งนิ้ว ค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะใช้เราก็จะบีบกาวเข้าไปแล้วเราก็จะใช้ หนึ่งนิ้วแล้วก็พัน พันไม่ต้องหนานะคะสองสามครั้งแล้วก็ล็อกได้วิธีการล็อกได้จับได้ลักษณะนี้แล้วบิด ให้เขาเป็นห่วงให้เขาขัดกันเนี่ยเขาไขว้กัน แล้วก็คล้องเข้าไปในตัวดอก แล้วก็ดึงค่ะ ล็อกสักสองครั้งก็พอ เสร็จแล้วก็ตัด ค่ะต่อไปเราก็จะพันก้านดอก นะคะพันก้านดอกลงมา ประมาณครึ่งนิ้วก็คือเท่ากับความกว้างของ กระดาษที่พันก้านอาจจะเป็นกระดาษย่น หรือว่าฟอลเทปสีดำ เสร็จแล้ววิธีการทำกลีบเลี้ยงเราก็จะใช้มันจะลักษณะของเขาจะเป็นกระเป๋า ทากาวที่ด้านยาว ด้านที่ยาวด้านนี้นะคะ เล็กน้อย เราก็จะใช้อุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัวอย่างเช่นปากกาเนี่ยเขาจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางที่ พอเหมาะกับที่จะเป็นกระเป๋านะคะสอดเข้าไป สอดเข้าไปประมาณ ครึ่งนิ้วอะค่ะนะคะแล้วก็รวบปลายค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคลี่ออกเบาๆแล้วก็จะสอด ก้านของดอก ให้รอยต่อของกระเป๋าเนี่ยอยู่ที่สันทบของกลีบ เสร็จแล้วเราก็จะใส่หนวดจันทร์นะคะ เราก็จะเอาหนวดจันทร์เนี่ยนะคะ แล้วเราก็จะใช้ กระดาษย่นสีขาว นะคะอย่าลืมนะคะกระดาษย่นเทคนิคเขาคือพัน แล้วก็ดึงไปเขาจะยืด นะคะเราอาจจะไปซื้อโบสำเร็จที่เขาผูกผูกไว้แล้วหรือเราจะเตรียมผูกไว้ความเป็นอยุธยาดอกไม้ประจำจังหวัดของเรานะคะ ก็คือลักษณะนี้จะมาสาธิตการทำดอกไม้จันทร์ดอกดารารัตน์นะคะนะคะเราก็จะหยิบออกมาสามแผ่น แล้วก็ คลี่รอยย่นเล็กน้อยให้เขาเรียบแล้วพับครึ่งค่ะ พับครึ่งลักษณะนี้ นะคะ แล้วก็ จากอันนี้นะคะก็จะเป็นครึ่งหนึ่ง แล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่ง นะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะพับมาด้านนี้ จะสังเกตเห็นว่าเราจะ ไม่พับไปในทางเดียวกัน เพราะว่าด้านนอกเขาก็จะด้านในเขาจะเป็นชิ้นเล็ก ใช้วิธีพับแบบนี้ นะคะ ด้านที่เป็นสันทบเราก็จะตัดเป็นลักษณะกลีบลักษณะอย่างนี้ ถ้าเราถนัดขวาสันทบจะหันไปทางซ้าย ถ้าเราถนัดซ้ายสันทบจะหันไปทางขวา นะคะ เราก็ตัด ความยาวของเขามีแค่ไหน ริมกระดาษตัดให้สุดเลยค่ะนะคะ แล้วก็ตัดให้โค้งมาตามลักษณะของกระดาษอย่างนี้ เพื่อที่จะให้รู้ว่าโคนหรือปลาย แล้วก็บากนิดนึงให้เขาเห็นเป็นรอยตัด นะคะ กลีบนี้ออกมาเราจะใช้ กลีบในกลีบนอกนะคะ ขนาดเดียวกันนะคะ ทำเกสร นะคะ วิธีทำเกสรกระดาษอัดชิ้นหนึ่งก็ทำได้ สองดอกนะคะ คลี่เขาออก แล้วก็ตัด เพื่อที่จะตัดได้เร็วเราก็พับอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะตัดด้าน ถ้าริมกระดาษสองข้างนี้เท่ากันแล้ว เราตัดด้านนี้เลยค่ะ ตัดสันทบให้เขาขาดออกจากกันก่อน ตัดลงไปลึกแค่ไหนประมาณหนึ่งนิ้ว วางกรรไกร กรรไกรต้องปลายคมลักษณะนี้ แล้วก็จะได้ตัดทีเดียว นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะตัดสันทบกระดาษด้านนี้แยกออก นี่ก็จะได้สองดอก นะคะ ต่อไปเราก็จะทำกระเปาะ นะคะ ด้านที่ย่นมากๆ เป็นด้านบนของกระเปาะ แล้วก็ลักษณะโค้ง ก็เป็นลักษณะโค้งเข้า แล้วก็เราก็จะใช้ ปากกา พอดีมันอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราหาได้ง่าย ปากกาเขียนกระดานปากกาไว้บอร์ด นะคะ ใช้เป็นแบบของกระเปาะ พับกระดาษมาให้มาเผชิญกันลักษณะนี้ มันก็จะมีเนื้อที่หลวมๆเล็กน้อย แล้วก็รวบก่อนค่ะ รวบให้เขาเป็นรูปกระเปาะ นะคะ ไม่ต้องรวบให้แน่น เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่เกสรจะได้คลี่ง่าย เราจะรวบอีกทีให้แน่นตอนเราใส่เกสรนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ พอเป็นรูปกระเปาะแล้ว ต่อไปเราก็จะมาทำเกสรข้างใน ด้านที่โค้งออกนะคะ ออกนอกตัว แล้ววางไม้แหลมเนี่ยค่ะนะคะ เป็นแกนแล้วก็พัน เสร็จแล้วเราก็จะคลี่กระเปาะออก แล้วเราก็จะวางเกสรให้ปลายเกสรนั้น ปลายเกสรต่ำจากขอบกระเปาะข้างบนลงมาประมาณครึ่งนิ้ว อย่าให้เขาโผล่ขึ้นไปนะคะ หรือ การทำดอกไม้จันทร์นะคะ ครั้งนี้เราจะไม่ใช้ ลวดเลยนะคะ จะใช้วัสดุที่เป็นธรรมชาติทั้งหมด สามารถที่จะเผาและย่อยสลายได้นะคะ ต่อไปวิธีการเข้ากลีบดอก ในเมื่อเราตัดปลายให้เห็นรอยตัดแล้วเราก็จะพบว่า นะคะ ซ้อนกัน สามชั้นสามชั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะล็อกโคนกลีบเพื่อที่จะให้ตำแหน่งการเข้าช่อเนี่ยง่ายแล้วก็อยู่ในระดับเดียวกันหมดพับกระดาษซ้ายทับขวาหรือขวาทับซ้ายก็ได้ เสร็จแล้วก็รวบ แล้วก็รวบกระดาษเข้ามาลักษณะนี้ มันก็จะเป็น กลีบวิธีเข้าช่อนะคะ เราก็หยิบกลีบกลีบด้านในเนี่ยชั้นแรกมันจะมีสามกลีบวางในตำแหน่งไหนดีรอยต่อของกระเปาะค่ะนะคะ ให้รอยต่อของกระเปาะกับกลีบเนี่ยนะคะอยู่กึ่งกลางลักษณะนี้ นะคะ ชั้นที่สองก็สามกลีบวางสับวางกับชั้นที่หนึ่ง นะคะ หนึ่งนะคะ วางสับวางนะคะ แล้วก็พัน เสร็จแล้วเราก็จะใส่หนวดจันนะคะหนวดจันนี่งอไม่จำเป็นต้องให้เท่ากันก็ได้ลักษณะของเอ่อ งานศิลปะเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเท่ากันเดะนะคะอาจจะสูงข้างต่ำข้างมันก็เป็นงาน มันก็จะดูสวยเป็นธรรมชาติเนี่ยลักษณะนี้นะคะวางลงไปตรงไหนดีมันก็จะตรงกันข้าม กับเนี่ยนะคะ กระเปาะอันนี้ก็จะอยู่ข้างบนนะคะ หนวดจันอยู่ด้านนี้นะคะจะตรงกันข้ามกับรอยต่อกระเปาะกระเปาะก็จะคว่ำลง เสร็จแล้วเราก็จะใช้ฟลอราเทป สีดำหรือว่ากระดาษย่นหน้าเดียวสีขาวหรือสีดำก็ได้ นะคะอันไหนในตลาดมีอันไหนเราก็ซื้อลักษณะ ซื้ออย่างนั้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนเหมือนกันเพราะว่าช่วงที่เขาใช้กันมากๆก็จะมีการขาดตลาด นะคะมีอะไรใช้อย่างนั้น นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเทคนิคเวลาพันกระดาษย่นอย่าลืมดึงยืดเล็กน้อยเพราะว่า กระดาษย่น เขาจะเนี่ยยืดออกได้เล็กน้อยนะคะ นะคะให้เขาแน่น นี่ค่ะ ก็จะเสร็จนะคะ กิจกรรมแนะนำการทำดอกไม้จันทร์วันนี้ทั้งสองแบบก็เสร็จเรียบร้อย ลงแล้วนะคะก็จะมี ดอกสโหนนะคะที่จะทำเป็นดอกไม้จันทร์ แล้วก็จะมีดอกดารารัตน์นะคะดอกไม้ จันทร์สโหนนี้นะคะครูได้นำไปเผยแพร่ครั้งแรกที่อบต.บ้านเกาะ นะคะตามดำริของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดต้องการให้ทำดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะอบต.บ้านเกาะนี่ ได้มีอาชีพการทำดอกไม้จันทร์นะคะแล้วก็ สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็สำเร็จลงด้วยดีแล้วนะคะก็ขอสวัสดีค่ะ